สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ดอนหอยหลอดนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็จะพาไปเยี่ยมชมศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
พระประวัติพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ประสูติเมื่อวันอาทิตย์แรม 3 ค่ำเดือนอ้าย ปีมะโรง ตรงกับวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2423 พระนามเมื่อแรกประสูติว่า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 28 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นพระองค์แรกที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาโหมด ปจ ธิดาพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ การศึกษา ทรงเข้าเป็นนักเรียนในโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ เมื่อมีพระชันษาได้ 13 ปี ได้ทรงเสด็จไปศึกษาต่อ ณ ประเทศอังกฤษพร้อมกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จกลับประเทศไทยในวันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2443 จึงได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรือโท ปัจจุบันเทียบเท่านาวาตรี ทรงได้รับการเฉลิมพระอิสริยยศเป็นพระองค์เจ้าต่างกรมที่กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงดำรงตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือในพุทธศักราช 2449 ทรงเป็นครูสอนนักเรียนนายเรือ ทรงจัดเพิ่มเติมวิชาสำคัญสำหรับชาวเรือ เพื่อให้เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วสามารถเดินเรือทางไกลในทะเลลึกได้ พุทธศักราช 2460 ประเทศไทยได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 ดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารเรือ พุทธศักราช 2462 ทรงได้รับประทานพระนามว่า เรือรบหลวงพระร่วง พุทธศักราช 2463 มีพระบรมราชโองการให้เลื่อนพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ให้เลื่อนพระนามว่า พระเจ้าพี่ยาเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2466 ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือ นับเป็นตำแหน่งสุดท้ายทางราชการในก่อนพระชนม์ชีพของพระองค์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นประธานกรรมการการปรับปรุงหลักสูตรใหม่นี้ เป็นที่ให้ทราบกันว่า ทรงฝึกสอนนักเรียนนายเรือด้วยพระองค์เอง ปัญหาประการหนึ่งที่ทรงแก้ไขคือความแตกแยกกัน พระองค์ตรงไปตรงมา ไม่มีมโขโรคนะ หมายความว่าพระองค์ทรงยุติธรรม พระองค์ทรงเป็นผู้นำที่ดีและนักต่อสู้กล้าหาญ ค่ะที่กรมหลวงชุมพรนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ก็เปิดวันธรรมดานะคะ เวลา6โมงครึ่งถึง4โมงเย็นค่ะ วันราชการนะคะ ก็เปิดเวลา6โมงครึ่งถึง5โมงเย็นนะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ขึ้นไปกราบสักการะบูชาสมเด็จเตี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมากราบไหว้เสด็จเตี่ยที่นี่นะคะ ก็เชิญได้ที่กรมหลวงชุมพรนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะยังไงนะคะ พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ